สวัสดีครับ พบกับช่องไทบ้านคูซอดนะครับ หลังจากที่เราไปหาปลามาช่วงกลางวันนะครับ และตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะครับกำลังเฮ็ดนะครับนี่ไข่ครับ โซ่ไข่นะครับ
ครับโทรศัพท์เพิ่นทายครับ
โอ้เบิ่งติแหละพ่อแม่พี่น้องไข่บักใหญ่นะครับ วันนี้สิเฮ็ดเมนูหยังครับเชฟ
แป๊ะซะ
แปะซะครับผม
แล้วก็ต้มฮ้อน
แล้วก็ต้มสดน้ำร้อนๆครับผม ก็เอาไว้เบิ่งตอนที่เพิ่นเฮ็ดเสร็จนะครับ
ได้ดูผู้เดียว
นี่นะครับป้าเพิ่นสับไปเรียบร้อยแล้วครับ
ๆนี่บ่
ได้หลายแห้งครับ ทั้งปลาดุกทั้งปลาคอเลยครับ นี่
นี่ของทานมาเลย
เตรียมของมาแล้ว ทั้ง ใบบักกูดนี่
กินน้ำบ่ได้
เพิ่นกำลัง ซอยข่าซอยหอมอยู่ครับ
ช่องแนวไหน
นี่นะครับป้าที่เฮาได้มาที่เฮาไปหามานะครับ
ยกยกขึ้นยกปากเด้อ
เห็นบ่ครับ นี่ครับ ปลาคอใหญ่สองตัวนะครับ
เอากดหยุดแล้ว
และอีกส่วนหนึ่งก็กำลังต้มอยู่นะครับ
กดหยุด
ปลานะครับเผ็ดแปะสะนะครับ เครื่องหมักของเฮาก็สิมีเนี่ยครับ ขี้มินนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้หั่นแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เฮาก็สิใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ตำนะครับ เอานะครับนี่เฮาก็ตำเสร็จแล้วนะครับ เครื่อง ภาษีมาหมักป้านะครับนี่ครับ เครื่องปรุงเตี๋ยวตำใหม่นะครับ เครื่องหมัก ใส่ลงไปเลยครับ
แก้วครับ มาเลย
ต่อไปนะครับ เข้าไปใส่น้ำปลานะครับ
ขึ้นขึ้น แน่
แล้วก็ใส่ซอสนะครับ
แน่ แก้ว
ซอสปรุงรสบ้านเฮานี่นะครับ แล้วก็
ที่สามารถครับขับไปได้ครับ
ผงชูรสครับสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ
อ่านบ่ได้อีหลีครับนี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
เอาเลย
แล้วก็ซอสหอยครับ
ขยัน
มาเครื่องปรุงให้เขาในตัวปลาครับมือนี้ล้างแล้วนะครับ
เนี่ย
เอาเลยครับ
อนามัยแน่
กดดีกดจุดดี
เฮาก็สิไปตอนเบิ่งตอนเฮามาเก็ตเลยครับเฮาเว้าจ้ะ
กดจุดดีเออตอน
เฮ้ยอ่ะ
โอ้ เอาละครับ หลังจากที่เฮามักปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเฮ็ดเป็นเมนูแปะซะนะครับ
แก้วจักไหมแก้ว
หารับชมได้เลยครับ
นี่ครับต้มปลาเฮาครับต้มหัวปลาคอ จับปลาคอครับรสชาติเอา สวัสดีครับเส้นสด เป็นไงครับเป็นไงครับรสชาติ
แนมกล่องเลย
แล้ว
หลังจากที่เฮาหมักปลาเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาลงไปในหม้อนะครับลงใส่ในหม้อนะครับ โอ้ปลากับตัวใหญ่แห้งครับแต่หมอหน่อยแห้ง
เอาหัวมาทางพี่ เอาหัวมาทางพี่ เออสลับกัน บอพริกเออ รอสิสิ เออ
นี่ครับ
เอานี่เชียร์ใช่ไหม
กระถาเบื้องต้นป้าสุกเดี๋ยวได้ครับ นี่นะครับป้าที่เราเห็ดแปะสะไปนะครับในซุปแล้วนะครับต่อไปเราจะตักใส่จานนะครับ
นี่
พริกซอสบอกเขาใช่ไหม
นี่พี่น้องตัวใหญ่แฮะ เยอะอาปากพร้อม
กินอีกกี่แบบอย่าง
ฮะเป็นหยัง
กินอีก
กินเนี่ย
ไอ้อีกแบบตัวหนึ่งพออยู่
เอาตัวเดียวก่อน
เอาตัวเดียวก่อนเดี๋ยวบ่เหมือนดอก
เมนูกับข้าวทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สิซิมให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ต้มปลานะครับ
โอ้ แก้ว
นี่นะครับไข่ปลานะครับ ต่อไปเราก็จะมาซิมเมนูแปะซะนะครับ นี่ครับ เนี่ย น้ำจิ้มนะครับ
ยืมนะแรกรอดนะ
อือหือ
แก้ว
แซ่บแห้งครับ
เอาลุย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 
โอ้ย
เอาหมดแล้วนี่
อ่า มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวครับ
ครับผมนี่นะครับยิ่งก่อนแรงน้ำกันครับ